กลัวฝรั่งมาทีไรต้องวิ่งหนีทุกทีเลย กลัวเวลาพูดภาษาอังกฤษทุกครั้งเลย จริงๆ ทุกความกลัวที่พลอยพูดมานะคะ คุณกลัวแค่อย่างเดียวค่ะ คุณรู้ไหมคะคืออะไร คุณกลัวการตัดสินค่ะ การตัดสินที่บอกว่าคุณไม่เก่ง ที่บอกว่าคุณดูไม่ได้มีทักษะที่พร้อมที่ดีพอ หรือว่าคุณดูไม่มีความสามารถในการสื่อสารเลย อาจจะเป็นการตัดสินนะคะ ที่คุณกำลังกลัวอยู่ แต่จริงๆแล้วการตัดสินเกิดขึ้นตลอดเวลาค่ะ เรายังตัดสินคนอื่นเลยเนาะ ขนาดคุณลุงธรรมดาธรรมดาเดินมา เรายังดูผม เอ้า คุณลุงไม่มีผม คุณลุงหัวล้าน เราก็ยังตัดสินเขาตลอดเวลาเหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราไม่สามารถห้ามการตัดสินของคนอื่นได้เลยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เวลาที่คนอื่นตัดสินคุณ คนอื่นว่านะคะ หรือว่าคนอื่นเนี่ยวิจารณ์คุณเนาะ เอาจริงๆนะ มันเหมือนอากาศนะที่ลอยมานะคะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะมากระทบความรู้สึกของคุณเล็กน้อย มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกปรี๊ดขึ้นมาบ้างบางครั้งนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะ คุณไม่ได้เสียอะไรเลยเนาะ มีอย่างเดียวนะ อาจจะเสียหน้านะคะ แต่เสียหน้ามันก็แค่เป็นความรู้สึกแค่แวบเดียวเท่านั้นเองค่ะ คอคุณก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าคุณก็อยู่ตรงนี้ค่ะ พอคนเนี่ยวิจารณ์มาตัดสินมานะคะ มันก็เป็นเหมือนก้อนอากาศกลมๆนะคะ ที่ถ้าคุณไม่รับมันก็ตกลงไปลงดินค่ะ ดังนั้นนะ สิ่งที่คุณกลัวที่สุดนะคะ ก็คือการตัดสินค่ะ วิธีการแก้นะคะ ก็คือ 1 เลิกตัดสินตัวเองค่ะ เลิกตัดสินตัวเองเนาะ 1 2 3 วิธีแก้นะคะ ก็คือ 1 เลย เลิกตัดสินคนอื่นค่ะ คุณลองไม่ตัดสินคนที่เดินผ่านไปผ่านมา หรือว่าคนที่คุณเจอ หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณดูนะคะ ลองไม่ตัดสินดู เมื่อคุณเนี่ยตัดสินคนอื่นน้อยลงนะคะ คุณก็จะตัดสินตัวเองน้อยลงเช่นกัน การที่เราเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ ความแตกต่างของคนอื่นๆเนาะ ที่มันไม่เหมือนเรานะคะ ที่อาจจะไม่ตรงกับความคาดหวังของเรา ที่เขาอาจจะมาเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นเพื่อให้คุณพัฒนาไปเป็นคนที่เวอร์ชันที่ดีกว่า ไปเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตนี้นะคะ พลอยมองหลายๆเหตุการณ์นะคะ ในอดีตนะ ที่มันเกิดขึ้นกับพลอยนะคะ ตอนนั้นเหมือนเป็นจุดที่ผ่านไปไม่ได้นะ เป็นจุดที่โดนวิจารณ์ เป็นจุดที่โดนตำหนินะคะ รู้สึกว่าเราจะผ่านวันนั้นไปไม่ได้เลย แต่ว่าจริงๆ พอมองย้อนกลับไปอะค่ะ มันทำให้มันสร้างพลอยในวันนี้นะคะ ที่แข็งแกร่ง ที่มีจิตใจที่แข็งแรงนะคะ ที่มีสติมากขึ้น ที่กล้า แล้วก็ที่มั่นใจเวลาที่จะสื่อสารกับผู้คน ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ มันนำพาไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นเสมอ และจุดที่คุณอยู่ตรงนี้ก็คือจุดที่ดีที่สุดที่คุณจะเริ่มต้นสร้างอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เริ่มต้นพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวการเสียหน้า ถ้าเสียหน้าวันนี้ค่ะ คอคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ค่ะ หน้าคุณก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ มันเป็นแค่ความรู้สึกแวบเดียวเท่านั้นค่ะ ปลดปล่อยมันไปนะคะ ให้ใจคุณเป็นอิสระเนาะ แล้วคุณจะได้ไปต่อกับการพัฒนาชีวิตทุกๆด้านค่ะ